สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับแล้วก็ สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ คุณครูชื่อคุณครูประภาสละสอนนะครับปีนี้ก็จะเข้ามาสอนสุขศึกษาแล้วก็พละศึกษาที่โรงเรียนเลิศพัฒนาศึกษาของเรานะครับก็มีความยินดีนะครับที่ได้รู้จักแล้วก็เข้ามาทำหน้าที่สอน นักเรียนในปีนี้นะครับแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเราพบกันครั้งแรกก็พบกันในรูปแบบออนไลน์นะครับซึ่งไม่ได้พบกันตัวเป็นๆ การสื่อสารแล้วก็อาจจะลำบากอาจจะไม่เห็นหน้าค่าตาอาจจะไม่เห็น เสียงที่มันชัดเจนนะครับก็ต้อง เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณขณะนี้ครับครูก็หวังว่าสถานการณ์โควิด จะคลี่คลายจนทำให้พวกเรานั้นสามารถพบกันตัวเป็นๆได้นะครับการสื่อสารอาจจะดีขึ้นการเรียนรู้อาจจะชัดเจนมากกว่านี้ นะครับ นักเรียนครับสำหรับใบงานที่คุณครูให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับ ขออภัยครับนักเรียนชั้นป .5 นะครับ เรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย นะคุณครูทำ mind mapping แล้วก็มีอยู่2ด้านใช่ไหมครับด้านซ้ายกับด้านขวาให้นักเรียน เติมลงไปในช่องว่างนั้น ถามว่าการพัฒนาการเหมาะสม พัฒนาการด้านต่างๆที่ครูให้ไปเนี่ยทั้งหมดมีอยู่4ด้าน มีด้านอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยเพื่อจะได้โตขึ้นเป็นเยาวชนเป็น เด็กที่ดีของสังคมแล้วก็ช่วยกันพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองของเรา นะครับ ด้านที่1นะครับ พัฒนาการด้านร่างกาย พัฒนาการด้านร่างกาย นะครับ ทำยังไงให้มันเหมาะสมกับวัยของเรานะครับออกกำลังกาย มีอะไรฮะพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มนมเยอะๆกินอาหารที่ปรุงสุกสะอาด ไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัดจนเกินไป นะฮะ อาจจะผลเสียกับร่างอาจถ้าเรารับประทานอาหารที่มีรสจัดจนเกินไปอาจจะส่งผลเสียกับร่างกายเราได้ สอง พัฒนาการด้านสติปัญญา พัฒนาการด้านสติปัญญาก็มีส่วนสำคัญนะครับที่จะช่วยให้เรานั้นเจริญเติบโตเหมาะสมกับวัยของเรา สามพัฒนาการด้านจิตใจแล้วก็อารมณ์ เราอยู่ป .5 กันแล้วนะครับเราก็จะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะอารมณ์เราอาจจะเปลี่ยนไป อาจจะมีอารมณ์ที่โกรธง่ายโมโหง่ายหรืออาจจะมีอารมณ์ที่ ขี้น้อยใจขี้งอนบ้างครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงตัวเอง นะครับ 4. พัฒนาการด้านสังคมแน่นอนว่าเราเมื่อกำลังเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น ทำยังไงให้มันเหมาะสมกับวัย นะครับเลือกคบเพื่อน เลือกที่จะปฏิบัติตนให้มันเหมาะสม ให้มันถูกกาลเทศะ พัฒนาการด้าน4ด้านที่ครูกล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้ นะครับมีด้านร่างกายด้านสติปัญญาด้านอารมณ์และสังคม และก็ด้าน อะไรฮะ ด้านจิตใจ นะครับเพราะฉะนั้น หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะ รับรู้แล้วก็เข้าใจส่วนด้านใบงานด้านซ้ายนะครับการเจริญเติบโตด้านร่างกาย นะ เรามีอะไรเปลี่ยนไปไหมจากที่เรา อยู่ป .4 ขึ้นมาป .5 พัฒนาการด้านร่างกาย นะครับเช่น เพศหญิง มีอะไรเปลี่ยนไปในร่างกายของตนเอง อาจจะมีสะโพกที่ขยายใหญ่ขึ้น นะหรือถ้าเราโตขึ้นอีกสักนิดนึงเราอาจจะเริ่มมีประจำเดือน นะ ตอนที่เราเป็นเด็กฟันอาจจะเป็นฟันน้ำนมโตขึ้น เราอาจจะเป็นฟันแท้แบบนี้เป็นต้นหรือเด็กชายนะครับผู้ชาย ตอนเด็กๆยังอาจจะยังไม่มีกล้าม กล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรง <coughs> ขออภัยครับพอโตขึ้น เรียนก็ เป็นวัยรุ่นที่มีกล้ามเริ่มแข็งแรงมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้นักเรียนนั้นเขียนลงไปนะครับในใบงาน สามารถตกแต่งระบายสีเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ นัดหมายให้มาส่งตามที่คุณครูประจำชั้นได้ชี้แจงลงไป นะครับคุณครูหวังว่าเราจะได้พบกันในวันเปิดเทอมเร็วๆนี้ นะครับถ้านักเรียนคนไหนสงสัยในใบงานนะครับไม่เข้าใจต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติม สามารถโทรศัพท์มาขอคำปรึกษาได้นะครับ เบอร์คุณครูเองนะครับเบอร์โทร 089 889 8120 นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับแล้วก็พบกันในวันเปิดเทอมครับบ๊ายบายสวัสดีครับ